คอการเมืองวันนี้ฮะตามกันนิดนึงครับสำหรับมติครม.ที่ออกมาเมื่อวานนะครับออกมาหลายอย่างทั้งเรื่องของ ลด น้ำมันเบนซิน นะครับให้เหลือลิตรละ30 บาท แล้วก็ลดค่าไฟฟ้าที่สำคัญนะฮะดูเหมือนว่าที่ได้รับการพูดถึงกันมากก็คือเรื่องของการ จ่ายเงิน2รอบสำหรับข้าราชการเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับก็มีข้าราชการทั้งที่ยังรับราชการอยู่และข้าราชการบำนาญก็พูดกันให้ความเห็นกันค่อนข้างมากฟังมุมมองจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อนุรัตน์อนันทนาธรครับรองคณบดีคณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณเสกสมครับสวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ครับมติครม.เป็นที่พูดถึงกันมากโดยเฉพาะเรื่องของการจ่ายเงินเดือนราชการ2รอบอาจารย์ในฐานะนักวิชาการมองยังไงฮะ
ครับก็เป็นเรื่องที่แปลก เหมือนกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่เคยมีวี่แววว่าจะมีนโยบายตัวนี้ นะครับพอประชุมมติครม.รอบแรกออกมาก็มีนโยบายตัวนี้ออกมาทันทีก็เป็นที่ฮือฮานะครับ ประเด็นที่ในความเห็นผมเนี่ย ผมคิดว่าผมไม่แน่ใจว่ายังไม่ได้ศึกษาว่านโยบายตัวนี้มันมีที่มาที่ไปอย่างไร นะครับแต่จากที่ฟังทางรัฐบาลเองนะฮะได้บอกมาว่าเพื่อที่ต้องการจะบรรเทา ในเรื่องของ รายได้ที่ไม่ทั้งเดือนที่ไม่พอใช้จ่ายทั้งเดือนเนี่ยเพื่อให้ราชการได้แบ่งเงินบางส่วนออกมาใช้ก่อนนะ มันมีที่มาที่ไปอย่างไรมันเป็นข้อเรียกร้องข้อเสนอจากราชการหรือว่าทางรัฐบาลคิดเองอันนี้ผมยังไม่เห็นข้อมูลนะครับ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ย เราคุ้นเคยกันกับจ่ายเงินเดือนเป็นเดือนนะครับและผมคิดว่า ข้าราชการเองเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับก็คุ้นเคยและ happy เพราะอย่าลืมว่าเงินเดือนราชการเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่เรื่องการจับจ่ายใช้สอย แต่เป็นเรื่องของการส่งการผ่อนนะฮะผ่อนบ้านผ่อนรถผ่อนอะไรต่างๆเนี่ย นะครับมันอาจจะกระทบอะไรหรือเปล่านะครับรัฐบาลเองอาจจะต้องไป คำนึงให้ดี นะแต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลอาจจะมีความเจตนาดีเช่นต้องการจะให้ราชการเองได้มีเงินใช้จ่ายตลอดทั้งเดือนแบบนี้นะ ก็เป็นมุมมองอีกมุมมองหนึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยยังพูดไม่ได้
ครับ
นะครับแต่โดยในฐานะที่เป็นนโยบายสาธารณะเนี่ย ผมเองเป็นผู้สอนนโยบายสาธารณะมาโดยตรงเนี่ย นโยบายมันต้องมีที่มาที่ไป
ครับ
มันต้องมีเหตุผลว่าทำไมคุณถึงเป็นแบบนี้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถามว่า เรื่องนี้มันออกมาเนี่ยมันก็เป็นที่น่าสงสัยว่าทำเพราะอะไร
อืม
นะครับแต่ถามว่ามันจะเกี่ยวข้องกับงบประมาณแผ่นดินไหมเรื่องต่างไหมผมคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวเพราะยังไงเนี่ยรัฐบาลก็ต้องจ่าย
อืม
2 ครั้งจ่าย1 ครั้งรัฐบาลก็ต้องจ่ายนะครับก็เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องดูต่อไปนะครับ
ครับอาจารย์
ก็ต้องครับ
มีข้อมูลเพิ่มมานิดนึงครับก็คือเรื่องของการที่จะมีการจ่ายเงินเดือนข้าราชการ2รอบเนี่ยจะ
เชิญครับเชิญ
เริ่มอาจจะเริ่มมกราคม67นะครับมาตรการเนี่ยก็จะมีการแจ้งอีกครั้งแต่ว่าทุกอย่างจะคุยกับทางกรมบัญชีกลางทีนี้ทางกรมบัญชีกลางเนี่ยก็มีการชี้แจงออกมาเหมือนกันนะครับว่าอาจจะมีการเสนอให้รัฐบาลเปิดช่องให้ข้าราชการเลือกจะรับเงินเดือนเพียงครั้งเดียวหรือ2ครั้งอันนี้ยิ่งขึ้นอยู่กับความสมัครใจและก็เรื่องของอื่นเรื่องของการหักเงินเดือนชำระหนี้บ้านสหกรณ์อะไรเนี่ยก็จะต้องหารือให้ชัดเจนอันนี้ถ้ามองในมุมทั้งฝั่งรัฐบาลทั้งฝั่งข้าราชการเนี่ย ถ้ามันหาจุดร่วมกันเนี่ยอันนี้มันจะสามารถไปตามแนวทางที่กรมบัญชีกลางอาจจะนะฮะเสนอออกมาแบบนี้ได้ไหมฮะ
ครับคืออย่างนี้ฮะอันนี้คือที่เป็นที่ผมพูดว่ามันเป็นนโยบายที่มันมีปัญหา
อืม
เพราะว่าเราคุณไม่ได้มีการศึกษาและเตรียมความพร้อมไว้ก่อนเลย และรัฐบาลก็แถลงออกมาเลยแล้วก็กรมบัญชีกลางถึงจะออกมาว่ามีช่องทางนู้นช่องทางนี้เนี่ยจริงๆนโยบายแต่ละนโยบายเนี่ยเมื่อมันเป็นนโยบายสาธารณะแล้วจะประกาศออกมาเนี่ยมันต้องมีความชัดเจนในเรื่องของการศึกษา
อืม อ่า
และเรื่องความต้องการและเรื่องการสอบถามความเห็นของคนออกมาในระดับหนึ่งก่อน
อืม
ครับแต่คราวนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ผมถามคุณเสกสมถามท่านผู้ชมนิดนึงว่าเคยมีใครได้ยินว่านโยบายนี้จะออกมาไหม
อืมยัง
ไม่มีเลย
อืม
มีแต่วันเล็ตนะครับ 10,000 บาทมีแต่พักชำระหนี้มีแต่ต่างๆซึ่งอาจจะเป็นเจตนาดีของรัฐบาลที่มองว่าไหนๆว่าพักชำระหนี้เกษตรกรก็ได้แล้ววันเล็ตก็คนชั้นกลางคนทั่วไปได้เพราะฉะนั้นราชการก็ต้องได้บ้าง
อืม ครับ
นะครับแต่ว่านโยบายตัวนี้เนี่ยมันออกมาแล้วนะคนก็สงสัย
อืม
และยิ่งกรมบัญชีกลางออกมาพูดอย่างนี้นะมันสะท้อนให้เห็นอะไรไหมครับ
อืม
เพราะเห็นว่านโยบายตัวนี้รัฐบาลเองไม่ได้มีความพร้อมในเรื่องของการศึกษาที่ดีพอ
อืม
และพูดออกมาก่อนซึ่งเป็นผลเสียต่อรัฐบาลแน่นอนอาจจะมีข้าราชการบางคนชอบแต่ผมเชื่อว่าราชการส่วนใหญ่เองเนี่ยเขาคุ้นเคยกับงบประมาณแบบเก่า
อืม อืม
นะก็ไม่เข้าใจเหตุผลเหมือนกันว่าทำไมรัฐบาลต้องเร่งนำนโยบายตัวนี้ออกมาพูดตั้งแต่มติครม.ครั้งแรกครับ
อืมครับคือถ้าสมมติอาจารย์สมมติ ปรับเรื่องของการจ่ายเงินเดือน2รอบกับพักหนี้ราชการ3ปีอาจารย์มองว่าอันไหนน่าจะ เป็นไปได้มากสุด
คือมันเป็นมันคือจริงๆผมว่าราชการนะเขาไม่ได้ต้องการพักหนี้เขาไม่ได้ต้องการอะไรหรอกครับเขาต้องการที่ให้ลดหนี้ไป
อืม อืม
นะ ให้ลดหนี้ไปแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการ เพิ่มรายได้ให้ราชการมากกว่า
ครับ
และจริงๆของราชการเนี่ยผมมองด้วยความเป็นธรรมนะฮะเพื่อนราชการอย่าโกรธกัน
อืม อืม
นะครับ คือในช่วงโควิดเนี่ยทุกคนเนี่ยนะเกษตรกรพ่อค้าแม่ค้าพนักงานแรงงานต่างๆ
อืม
ได้รับผลกระทบจากโควิดหมดมีข้าราชการอาชีพเดียวที่ไม่รับผลกระทบเลย
ครับ เออใช่
เงินเดือนเท่าเดิมเงินเดือนขึ้นทุกปี
อืม
นะแล้วก็ มีรายได้ประจำอยู่ทุกปีข้าราชการเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีความมั่นคงมากในสภาวะการที่เกิดวิกฤตการโควิด
อืม อืม
นะแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นหนี้สินเนี่ยมันเกิดขึ้นจากพฤติกรรมการใช้จ่ายของข้าราชการเอง
อืม
และของรัฐบาลเองเนี่ยผมมองเลยว่าการแก้ไขปัญหาหนี้สินของราชการเนี่ยมันเกิดเพราะเหตุผลหนึ่งเดียวคือเหตุผลทางการเมือง
อืม
นะต้องการการสนับสนุนต้องการเสียงนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยอาชีพอื่นเองเนี่ยซึ่งหนักหนากว่าอย่างเช่นการพักหนี้เกษตรกรเนี่ยเราต้องยอมรับว่ารายได้เกษตรกรมันไม่มั่นคงมันไม่แน่นอนแต่ของกรณีข้าราชการเองเนี่ย คุณมีรายได้อยู่แล้วนะครับ
อืม
ในระดับเริ่มต้นอาจจะ 15,000 ได้ 15,000 หรือ 18,000 นะครับยิ่งข้าราชการระดับสูงๆไปเนี่ยเงินเดือนก็ถึง 30,000 40,000 ก็น่าจะอยู่ตรงนี้ได้นะครับนโยบายตัวนี้เนี่ย
อืม
ผมนึกบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่ารัฐบาลออกมาเพื่ออะไร
อืม
นะครับรัฐบาลออกมาด้วยเจตนาอะไรแล้วก็ข้าราชการเรียกร้องจริงหรือเปล่าเพราะเท่าที่ฟังเนี่ย ตั้งแต่เมื่อวานนะครับพอนโยบายที่ออกมาก็มีการเสียงคัดค้านโดยเฉพาะองค์กรครูว่าไม่เห็นด้วยต่างๆนะครับอันนี้ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องมีการศึกษาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งว่ามันเพราะอะไรและทำไมต้องทำนะครับ
อืม อืม เป็นไปได้ไหมครับว่าเสียงที่ออกมาไม่ค่อยจะดีรัฐบาลอาจจะเปลี่ยนใจว่าถ้าอย่างนั้นก็ชะลอไว้ก่อน
คือ โดยพรรคของเพื่อไทยเนี่ย
อืม
จำได้ไหมฮะ ในสมัยนายกทักษิณ
ครับ
นะครับการขึ้นเงินเดือนน่ะเคยเปลี่ยนแล้วเมื่อก่อนจะเคยขึ้นเงินเดือนปีละครั้ง
อืม ครับ
ทักษิณบอกว่าขึ้นเงินเดือนปีละ2 ครั้ง
อืม
แต่ได้ไหมฮะเมื่อประมาณสักเกือบสมัยที่ทักษิณเป็นนายกอยู่อันนั้นก็เปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้ว
ครับ อืม
แต่อันนั้นเป็นเงินเดือนก็ไม่กระทบเพราะเรื่องการก็ชอบเพราะเงินเดือนขึ้น2 ครั้งแต่คราวนี้เนี่ยการจ่ายเงินเดือนหมายถึงการจ่ายที่ตามระยะเวลา
อืม อืม
และปีเดือนละ1 ครั้งถ้าคำนิยามนะฮะแต่คราวนี้เรามาจ่ายเงินเดือน2
ครับ
ครั้งก็คือแบ่งเงินก้อนเดียวเป็น2 ก้อนในการจ่าย
อืม
นะผมเลยกำลังคิดว่าตัวราชการเองเนี่ย นะครับจะเป็นเบี้ยหัวแตกหรือเปล่า
อืม
นะครับหรือว่ารัฐบาลต้องการจะแก้ปัญหาหนี้นอกระบบให้กับราชการ
อืม
นะเพราะฉะนั้นการแก้ไขปัญหาตัวนี้เนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรอาจจะต้องมีการปรับปรุงอาจจะต้องมีการชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ยิ่งทางคุณเสกสมบอกว่ากรมบัญชีกลางออกมานำเสนอแนวทางต่างๆเนี่ย ผมว่ากรมบัญชีกลางก็อาจจะเพิ่งรู้แต่เมื่อวานมั้งว่ามีนโยบายตัวนี้ออกมานะครับ
อืม ครับ อาจารย์กำลังจะบอกว่าเพราะฉะนั้นคือต่อไปนี้จะออกมาตรการใดๆควรมีไส้ในออกมาชี้แจงให้ละเอียดด้วย
คือต้องอธิบายได้ว่าที่มาของนโยบายมันคืออะไรและวัตถุประสงค์ของนโยบายต้องการอะไรและวิธีการทำนโยบายเนี่ยคุณจะทำอย่างไรต้องชัดเจนก่อน
อืม อืม ครับ อืม
ไม่ใช่โยนหินออกมาว่าจะทำแบบนี้แต่พอถึงเวลาขึ้นมาปั๊บอธิบายไม่ได้ว่าทำไมต้องทำอย่างไรทำเมื่อไหร่ไม่รู้
อืม ครับ
นะครับอย่าง ผมยกตัวอย่างเช่นในดิจิตอลวอลเล็ตเนี่ยอย่างน้อยก็มีการศึกษาว่าจะทำทำไมจะเอาเงินจากตรงไหน
อืม อืม ครับ
เวลาคำถามตอบมาปุ๊บรัฐบาลก็ตอบได้แต่ไอ้การขึ้นเงินเดือน2
อืม
สอง การจ่ายเงินเดือนสองรอบเนี่ย
จ่ายเงินเดือนสองรอบ
มันไม่มีที่มาที่ไปเลยไง
อืม
ครับและอธิบายไม่ได้ด้วย
อืม
นะครับแล้วก็ผมมองว่ามันไม่ใช่เรื่องเร่งด่วนที่จะต้องมาประกาศตอนนี้
อืม
นะครับมันสามารถประกาศตอนไหนก็ได้
อืม
แต่รัฐบาลเลือกที่ประกาศตอนนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทีมงานของรัฐบาลในการทำเรื่องนี้
อืม
ต้องการอะไรครับ
ครับครับอ่ะเดี๋ยวรอตรวจสอบเพิ่มเติมกันแล้วกันนะครับสำหรับเรื่องของการจ่ายเงินเดือนราชการนะครับขอบพระคุณอาจารย์นะฮะ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบพระคุณมากครับ